สุขสบายดีเด้อ
เปิดเลย
กระเพาะมันกับของ
พ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่
พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
น้อง
นั่งย่างมันตอนหนาวๆนะพี่น้องนะ กัปตันกับสุดมาแต่หางงัวท่านแหละ
อยากมาเฮ้ยมา
ท่านละเห็ดยังอยู่
สงสัยสิบ่อาบน้ำเลยกับตันนะพี่น้อง
สุดว่าแต่
หนาว
จักมือเลยน้ำในนี่โล
หางู เฮ้อว่าซะ
โอ้เมื่อคืนนี่ต้มน้ำอาบ
<laughs> น้ำมันจักมือเลยน้ำในนี่โล
เมื่อคืนนี่ต้มน้ำอาบพี่น้องเลย
ย่างมันหานาทีพี่น้อง
บ่ครบไตมาเดี๋ยวบ่อาบน้ำ
เด้ 5นาทีแล้วพี่น้องสุกแล้ว
แม่นบ่หานาที
เป่าก่อน
เห็นบ่าวกัปตันย่างนี่ตั้งแต่ตะเวนตก
เป่าก่อนพี่น้องนี่
จน ตะเวนตกบ่
บ่แม่น20 นาทีเลยที่หาม
ตั้งแต่ตะเวนตกจนตะเวนตกพี่น้อง
จัก
มี FC บอกว่า สาว แพงมันน่ะสื่อมันซื่อๆเด้อหานาทีนะ
ก็แม่นแหละเนาะ
บัดมันสุกน่ะเป็น10นาทีผู้เด้อแล้ว
เป็น 20 นาทีขั้นหนึ่งกะ
10 นาที20นาที
โอ้ย
พ่อไปกินเถื่อ
เออ
เนาะ
โอ้ยหนาวแห้งพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอย่าไปกินนะเหม็นดิบนะ
ไปหางัวก็บ่เห็น
หางัวกับบ่เห็นหยัง
มันมีคืออันมีคือเมนอ่อนนะกินดิบนะ
เบิดมื้อ
ย่างจนบีแข็งสื่อบ่ฮะ
จักมันดิบในใส่มันสุกแล้วนำกัปตัน มันผุแล้ว
โอ้ย จนมันสุกจนลงท้อง
งัวแม่บ่เห็นอย่างงัว อีดำนะ
งัวแม่ งัวแม่บักหำนี่แหละบ่เห็นอาทิตย์หนึ่งละ
บ่เห็นเบิดคอกหรือเห็นตัวหนึ่ง
เอ้า
เบิดคอกเลยอาทิตย์หนึ่งละ
มันลวกปาก ลวกปากพี่น้องเอ้ย
ตา
แล้วพอเพิ่นจังว่ากูบ่ม่วนเด้บ่เห็นงัว
เอ้า ถ้าเพลเนี่ยก็บ่เห็น
อีดา
ประตู
สุกแล้วสุกแล้วเอาบวงมาก่อนมันกินยาก
อีหล่าอยู่ในเฮือนพุ่น
กองไผ่พี่น้อง
อีดาเกือบรบบ่ทันเพิ่นว่า
สบายดีพี่น้อง มากินหมกมันบรรยากาศหนาวๆนำกันพี่น้อง
นี่ นี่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  ต้องเอาบ่วงมาตักกินแน่นี่
แม่ใหญ่เหมือนกันมาร่วมทีมเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาหมกมันกินน้ำลูกน้ำลานเนี่ย
มันหนาว
เสียดายผู้บ่าวบ่มาผู้บ่าวว่าหนาว
ผู้บ่าวหนาว
นอนมันไม่อยากนอน
สินอนเบิ่นว่าหนาวเบิ่นว่า
นั่นแหละผู้บ่าวกัน
โอ้ย บ่มาหาจีบเอาผู้สาวไปนอนกอดเนี่ยเนาะโอ้ย
เบิดเบิดลิตแอลกอฮอล์แนวแล้ว
เออ
หักน้องต้นเมาเมื่อไรล่ะ
มาเอาไปเลยกับอัน กักสุดท้ายเลย
ป้าเมาเว้าอยู่ว่า
บัดช่วงเมาแลม ปั้นเต่าอยู่กระดอง
อายวะ
หดเขานะ
เอาไปเลยกับสุดท้าย
ซึ่ง
เออเอาไปเลยกับสุดท้าย
แน่นั่นแหละจังบ่ได้เมียจักเถื่อนะ
คนขี้อาย
มาแล้ว มื้อน่ะสงสัยเมาน้ำเก๊กฮวยบ่หรือเมาหยัง เมาดีกรีบ่หรือเมาหยัง
แอลกอฮอล์
เอาไปเลยสุดท้ายสุดท้ายเมาซาซีน้อยเลย
แซ่บอยู่หาม
คักคัก
เอากาบดำๆมันเขากินน้ำหอมๆ
บีมากินนำแหน่ตี้กินอ่างอยู่
กินอ่างแม่มัน
เฮาก็อยากกินคือกันได้
กินได้ถ่ายคลิป
เอ้า <laughs> ถ่ายคลิปแล้วบ่ให้กิน
พี่น้องบอกกัปตันว่าสาวแพงถ่ายคลิปบ่ให้กิน
<laughs> เว้ากวน
อันนี้ก็หิวแหละบัดนี้แข้งกระดานอยู่ก็อย่าแห้ง
<laughs> นี่อ้ายเอาหัวนี่ไปกิน
บ่ลองฟังตัวนี้
เบิ้ง
ของเจ้าบ่ทันสุกเด้อ
เสิร์ฟ
ของกัปตันเป็นตาแซ่บหัวน่ะ เบิ่งไง
อ้ายเจ้าจะเพิ่มกินเจ้าสิอืดท้อง
เอา มาบี้ให้นะเอามาบี้ให้แม่ม่าน
อุ้ย ปลาตัวอุ้ย
มันฮ้อนก็อย่าเพิ่มหลายมันลวกมือนะ
บีออก
แลมแลมแลมผุคักลีนี่นะ
บีออกให้แม่ม่านเอาแม่ม่านเอา
มีสองแบบพี่น้อง
คุโคโค
อันย่างคาบเปลือกกับย่างปอกเปลือกกันนะ
คูโคโคจักไปเลย
เนื้อมัน
เห็นว่าก็ได้กระเป๋าให้น้าสาวก่อนเห็นว่าก็ได้มันฮ้อน
มียายเหรอ
เป่าก่อนบ่
เอาน้ำตาลใช่ไหม
เป่าให้มันเหม็นขี้ปาก
อ๋อ
พระเจ้า
บ่เป็นตาแซ่บพี่น้องกัปตันสิเป่าให้แม่ม่าน
บ่ต้องเอามาเด้อขนาดนี้
ให้มันกินบัดนี้
<laughs> ข้างแข็ง
<laughs> เป่าแล้วเป่าให้มันเหม็นขี้ปาก
ยิงแจวคู่เอาน้ำเนาะ
แต่ว่าถือใจ
ถึกใจกัปตันเป่าพี่น้องเป่าให้มันเหม็นขี้ปาก
มันเป็นยังดอกสีม ก็คล้ายๆมันนั่นแหละ
ข้างแข็งเนาะเว้ยผู้สิกินกันล่ะ
ห้องบ่อยากให้หมูกินน้ำเนี่ยมันแซ่บกระเป๋าแล้ว
น้ำตาลใช่ไหม
เอาออกเป็นห่วงเพิ่น
เป่ากับเป่าซื่อๆจังซั่นเนาะเป่าขี้ปาก
เอาล่ะ
เพิ่นกินมือ
ให้มันลง
เอามีดมาคุณนะ
เดียว กินมือเดียวอย่าง
ตอนนี้เฮากินรอปลาเมาพี่น้อง
โยนเป็น
ปลาเมาเพิ่นยังย่างมาบ่ฮอดพี่น้อง
ยังบ่ให้คำตอบว่าป้าเมาได้มาหรือบ่
ปลาเมาเพิ่นหนาวแฮงย่านเพิ่นบ่มาคือผู้บ่าว
อืม
ถ้าว่ากินทางกาบมันหอมดี
รอลุ้นว่าปลาเมาสิมาหรือบ่เนาะ
มันหอมเด้อเนี่ยกินทางกาบมันดำๆ
ลวกปากนำ
เอาไปกินนะแม่อ้ายนี่ตัวร้านอย่างนี่
เออ
ห้ามเอาลงย่างอีกแน่ ขี้ปากก็สิกินเนาะพี่น้องมัน หมูพากินเลยเด้
เป่าซื่อๆ
มันเป่าซื่อมันบ่ได้อม
เป่าพูดน้ำลายนะน้ำไข่
เป่าบ่ได้พูดน้ำลายใส่
อาป้าว่า
ของเว้าหยอกซื่อๆ
ให้ป้าว่ากินนำพี่น้องเฮาบ่ได้กินผู้เดียวได้
ขี้ปากกัปตันไป
แบ่งกันกินบ่
แบ่งกันกินขี้ปาก บ่แม่นขี้ปากดอกพี่น้องลมปากซื่อๆเว้าตลกกันเล่นพี่น้อง
ได้กินขี้ปากคอยนะมัน แน่นอนเลยแหละ
บ่อยากปานใด จังว่า
แน่นอนเด้อ
ลุงแหละไปแม่เอามากล้วยมาย่าง
ก่อนนั้นต้อง อันนั้นนะ เสื้อ
สิย่างทั้งมันย่างทั้งมะกล้วยพี่น้อง
ใส่ ใส่น้ำตาล
อย่างมันติดมือ
มะกล้วย
อย่ามันกาบแล้ว
ต้นเจ้าของนั่นแหละเนาะสุกวีหนึ่ง นั่นแหละในแจ้เฮือนนั่นแหละ
ปวดมือบอกว่าห่อเขาต้องห่อใจว่าชื่อเขา
เอา
ตามมา
แล้วยังห่อข้าวต้ม
ในกระตานี้
แมน
มาย่างโลดนะ
คันอยากไว้ห่อก็ไว้เฮ้ยแล้วแต่ได้
เอาละเด้อเอาละเด้อเริ่มสิอยู่บ่ได้ละเด้อ ประธานลง
ฮานะปะ ยกด้วยค่ะอ้าย
บ่ยาก
ยกให้แม่เฒ่าเบิ่งด้วยค่ะมากล้วยนะเราว่าเราสิห่อข้าวต้มมื้ออื่น
ยังอยู่ในเงินของ
ฮานะปะ พ่ออายุ
โอ้ยมันย่างบ่แซ่บแนวนี้นะ
ย่างในใดกล้วยเละยังสิไปละย่าง
เออกล้วยสุกแนวนี้มันย่างบ่แซ่บ
เอาให้แม่ใหญ่
ย่างเพราะมันใจเหลืองนั่นมันจัง
เอาให้แม่ใหญ่ต้มเราสิ
บ่ยังบ่เละนะ
เขาย่างตัวมันเหิมกล้วย
ยังนิ่มอยู่
มันจังแซ่บ
เพราะมันใจเหลืองนั่นย่าง
เอาตัวนี้
ย่างแล้วมาทุบๆทอดตอนนั้นเนาะ
เอาตัวนี้สิ
แล้วน้ำผึ้งมาทาบัด
โอ้ยอันนั้นมันบ่เป็นกล้วยย่างอันนั้นกล้วยดิบแห้ง
ดิบกระแซ่บ
ได้กินจักหีบจักอันนั้นแหละ
ว่าละ 3 ทุ่มพักกะ2
คือมันแดงแดง
ทุ่มพ่อแม่พี่น้อง
เบิดไปเลยสองหีบพี่น้อง
เอา จะทอด
หีบเบากับตันย่างกับเบิดแล้วเบากับตันกับบ่อิ่มก็มากินข้าวต่อพี่น้อง
ใช่ ถ้าไปจูบใคร เออไป
กินข้าวกับสมผักบัว
จูบ เนี่ยได้ ต้อง
เป็นผักบัวก้านหมักพริก
บ่เอาปลาแดกมาจับ
กัปตันหาย
พริกดิบ
กัปตันหายหนังหนา
อุ้ยว่าแต่ลุกขึ้นว่าแต่ติงคิง
หนาวหรือเนาะ
ออกแต่กองไผ่เลยแม่นหนาวเลย
ยามนาไม่ต้องห่วงเรื่องมาเตี๋ยวนะ เก็บสำลีฐานไปเลย
ลุงแหล่เจ้าพริกเนี่ยเด้อจะอย่าให้มันไหม้เลยเด้อผู้ซ้ำฐานไผ่เลย
ไม่ไหม้นะ
บ่แม่นสุกแล้วบ่นะ
เอาไม่ไหม
เออเอาไม่ไหม้นะ
อื่นหางัวต่อโอ้
มื้ออื่นหางัวต่อแต่บ่าวกัปตันมื้ออื่นย่างอีกแล้ว
คือบอกว่าอันหาเบิ่งกลางคืนยามตอนมันนอนน้ำเที่ยง
โอ
เอามาใส่ไม่นอนเลย
้ยขนาดนั่งอยู่ในกองไผ่ก็ยังหดเลย
<laughs>
มึงอย่าออกไปกลางทุ่งไร่ทุ่งนา
กันหนาวซ้ำกันกับกลางเว้นอยู่ตัว
โอ้
กลางเว้นยังมีแดด
แม่ใหญ่เมื่อนให้บอกกัปตันไปหากลางคืน
ตะกี้นะ ตะกี้นะซุปข่อยนะไปกลางคืนเลย
อ้าวหายามมันนอนเนาะ
กันแน่นี่งมหาหำก็เว้นแล้ว <laughs> หำแหลน
ก็มันบ่หนาวปานใดปีนี้มันหนาวแฮง
มันหนาวแฮง
หนาวก็ไปกลางคืนแบบเฮาไป ลัดช่องเบิ่งในแถวกองเพื่องหรือแถวอันเทียงกัน
กองเพื่องในใช้มันสิมีบาวแลมันบ่คือสมัยตะกี้
บ่ก็แถว เทียงหรืออันแถวป่าเด้ข้างป่าบนมันนอนเด้
โหจุดมันนะ
หากองเพื่องกับบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้นะถ้าแม่นว่าสิพาผู้สาวไปอึบอยู่ไอ้กองเพื่องน่ะแล้วจ้าซะ เดียวนี่นะ
บ่ได้อึดมันมา
ก็อันแถวแถวข้างป่าเด้
แล้วซะ
ข้างป่ามันนอน
หากองเพื่องกองหนึ่งสิมีกับบ่มีตะกี้มันสิอึดบ่กองเพื่อง
เขาคนขึ้นเที่ยงมึงก็ไปอึบอยู่เทิง
ใครที่เขาอัดไว้เมื่อไว้เฮือนเขาเบิดที่เขาขายเบิด
มี หากับปีนี่เนาะหำเนาะกองเพื่องบ่มีเนาะ
ก็พอดีแต่ว่ามันเป็นติ่งเลย มันเป็นติ่งเลย
เต็งเลยครับเขาอัดมือไว้อยู่เฮือนเขา แถวหน้ามันสิมีจะกอง
มือนี่เขาโอเค
ตะกี้ราคาหนทางแถวเห็ดถุงไงถุงหน้ามีแต่กองเพื่องเต็ง
โอ้กัปตันคิดอยากเอาผู้สาวไปอึบอยู่กองเพื่องพี่น้องคิดเบิ่ง
ก็เอาไปอึดแล้วนะกองเพื่อนตัวน่ะ
เดี๋ยวนี้อยากอึบยากว่าซะกองเพื่องก็บ่มี
เอาขึ้นเทิงกู
คันสิไปหางัวหาอยู่กองเพื่องก็บ่มีกองเพื่องให้งัวนอน
พอมีอยู่แต่บ่หลาย
เนาะพี่น้อง
มันก็เข้าป่าข้างป่า
คุมื้อนี้เพื่องก็เป็นราคาเนาะพี่น้องเนาะเขาก็
ขายเบิดป่าวว่าขาย
ยามหนาว
บ่มีข่อยไปน่ะบ่มีกองเพื่อง
อัด เขาก็ซื้อ เขาก็ขายคุมื้อนี้เพื่องก็เป็นราคา
มันก็เข้าป่ามันก็บังป่า
ตะกี้สาวแพงน่ะ
ตะกี้ทีละ
ปั่นไว้เซยไปแล้วเกิด เฮ็ดแล้วเอามากินเนาะครับเนาะ มีปีนี้แหละเฮา
อ้าวนี่เจ้าก็ นี่แหละให้มันหนาวแถวโซนนี่แหละเปิดนี่
มีปีนี้แหละข่อยขายลุงแหละ
มันจัง
คุปีข่อยบ่ได้ขายได้ข่อยปาให้มัน
เฮ้เพิ่งผู้อัดไว้นี่มาป้าเออมันหนาวอันนี้
ตะกี้ป้าไว้บริจาคตะกี้
บ่
เพื่อนเฮาแน่ๆบัดมันยามหนาวบัดยามฝนแรงๆก็ได้กินมันบ่เฮ็ด
มาใส่เหงาลำไยไว้เนาะ
ปีนี้ ไว้นะ
เน่ากินอยู่เฮือนนี่
เน่ากินเม็ดเฟืองอยู่อบลำไย จะบอกครับ
มันบ่มีเสื้อล่ามันบ่เป็นได้บ่
ปีนี้หามุ่งไว้นะปีนี้
โอ้ยคันมันมักเงิงเนี่ยโหดหน้ามัน
เจ้าต้องเฮ็ดเสื้อล่ามาก่อน
อากาศหนาวหนาว
อุ้ยรอบักเฮิงปลาเมามาแล้วพี่น้อง
มัวแต่ส่งเสียเมื่อไหร่จะเจอ
เงือไฟมาไม่มองไม่เห็น
เรื่องไฟมาบ่
ตั้งเว้ยลืมเนาะ
อีหยังก็เป็นตาหัว
สบายดีค่ะ สบายดีพี่น้องทุกคน เนาะ
มันมาแล้วก็อู้หู
ตั้งแต่เกิดมาป้าเมาบ่เคยถือผ้าห่มพี่น้องเอ้ยหนาวโพดหนาวเหลือ
เคยแต่ตุ้ม
เคยแต่ตุ้มอยู่บ่อนนอนบ่เคยตุ้มย่างจักเถื่อผ้าห่มนี่
เนาะพิงไผก็บ่เคยเพิ่นว่า
บ่มักพิงไผมันควรกูหูก็ตา บาดนี้บ่ได้พี่น้องเอ้ยจังไปเบิดจนได้พิงไผ
บ่แม่นเจ้าเฒ่าติเอื้อย
จักป้าเมาเฒ่าบ่หรือว่ามันหนาวก็บ่ฮู้
โอ้ยสิเฒ่า
ตอนนี้สาว แพงนี่บ่ได้เฒ่ามือ
ยังหน้า
กล้องจะสิหลุด
ดูนี่พี่น้องเอ้ย มันเอาบ่อยู่เลยมันสิตายฮะเกือบออกแต่ห้องน้ำบ่ได้อาบน้ำนะ
คงไม่ให้เราพูดสินะ
ใส่เสื้อแขนยาวชามโต
ดูใส่ทั้งกางเกงใส่ทั้งผ้าถุงมันบ่รอด
2021แล้วสิบ่เฒ่าได้จังได๋ไผกะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อ่ะไปเข้าไปมันหนาวกลับไปพิงไผไปอีหยัง
โอ้ว่าคิดไปคิดมาว่าสิบ่มาว่ายันถาเนาะ
อ่า
อยู่
นางเอกบ่มาไผสิปิดคลิปได้
ก็กินแล้ว
ออกไป
เออ
โอ้ยขอบคุณค่ะที่ยังเห็นว่ามาสำคัญอยู่นิดนึง
นี่
มกมันไว้ให้หัวบักใหญ่
คือมกใส่ขี้เถ้าอ่ะน่ะ
มันจังหอม
จริงเหรอ
ป้าเมา
มันหอมคนละแบบ
อันคลิปมื้อเว้นนี่นะเจ้าอันก้อยกุ้งอีหยังนะ สะแพงจะเอาปลาเมาไปไว้ใส่
นี่สิ
บ่เมา
สะแพงเอาปลาเมาไปเสื่องไว้ใส่เนาะ
เพิ่นว่าติ
เฮ้ย
อุ้ยแนวนั้นบ่
บ่เห็นคลิปเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ
คิดฮอดป้าเมาว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่คิดถึงกัน
บ่หนาวแล้วเนาะบัดนี้
ดีใจมากเลยค่ะ อันโอ๊ยเบิ่งตุ่มจนบ่ถึงมันอยากตายฮะขอโทษเพราะว่า
ตุ่มจะบ่ถือ
อุ้ยจน
มันอยากตาย
ออกมาแต่ห้องน้ำนั่น ผ้าเช็ดโตยังเอาบ่อยู่
ป้าไปล้างตีนไก่ให้ลุงแหล่แป๊บเดียวออกมาจับโทรศัพท์อยู่สิบ่ได้
บ่น้ำแม่งเลยเนี่ย
สั่น
ป้าอย่างเบิดมือสิบ่อาบน้ำ
ภาพหยอกๆนี่คือมือสั่นเด้อพี่น้อง
เจ้ามือ
บ่อาบ
เคยจะเถื่อนเนาะพี่น้องป้าเมาจังมารู้ต้นเด็กน้อย
ที่นอน ตันๆน่ะยันเอาผ้า
ผู้ใหญ่นี่ยังอดทนบัดเด็กน้อยนั่นแหละไปต่อย
เปลี่ยนเสื้อผ้าล้างแข้งล้างขาแล้วบ่อาบน้ำกันสิบ่ละ
เล็กน้อย
ได้คะแนน
อ้าโปะหนาวเลย
น่ามักแต่ขะนอนะลุงแหล่ผ้าเขียวนะเจ้าอย่าใส่น้ำมักผิกนะมันกินยาก
ใส่หัวจีว่าให้ป้าเมา
กินง่ายอยู่ได้แบบผักกอก
ใส่เกาะป้าว่า ป้าว่าเพิ่นมกเมียนให้ขอบใจหลายๆเด้อป้าว่า
สุกแล้ว
ให้กินลายให้กินลายแบบมกเข่าแบบมันย่างแห้ง
ขอบใจหลายๆเด้อให้เจ้ามีสุขภาพที่แข็งแรงขอให้ผัวรักเจ้าเยอะๆขอให้ร่ำให้
ขอบคุณค่ะ
เอากัปตัน เอาให้ป้าเมากินด้วยมึงนะถ้าอยากได้พร
ขอให้ผัวรักผัวหลง
ขอให้ผัวรักผัวหลงนะจ๊ะนะจ๊ะ
ผัวบ่หักบ่แพงกับบีบคอมันโลด
นั่นน่ะบ่
ข้อยัง
พ่อผัว แซ่บเลย
นี่บอกป้าว่า คอยนะหักแต่ต้นท่านเลยได้
น้องกินมันนำกันเด้อ
เราไผ่ใส่ใส่ง่า
พ่อเพราะว่าจังจะให้มันกิน
หักเดียวใจเดียวหัก
นั่งลง
ท่านเลยได้
มันได้ไอ้บอย
บัดนี้ก็ให้กัปตันเอาให้กินดิให้ป้าเมาให้พร อ้าวน้องเคยก็อยากได้พร
ได้พอแต่ปะว่าคนเดียวแล้วไผก็อยากได้
ขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้ร่ำให้รวย
ขอ
นั่น
มาแบบนี้
มีร่ำมีขอมี
ขอให้ลูกออกง่ายๆแล้วก็เลี้ยงง่ายๆนะคะ
โอ้ยสาธุ
ยินบ่ ขอมีเรี่ยวมีแรงขอให้คุยแข็งทุกคืน
<laughs> โอ้ยบังดูเขาจนว่าใส่บังดู ของเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะไว้พรเนี่ยได้กับบ่แข็งแล้วเนาะ
ว้าย กูได้ยินมึงว่าเลยว่าปีหนึ่งเลยว่าสันไม่ได้นอนนำกันโธ่
<laughs>
มันก็เบิดแล้วจ้ะคะแนนเลยวะเบิดหวานเบิดยาแห้ง
พี่น้องเอ้ยอวยพรนั่นอวยพรนั่นได้กับ
ว่า
บ่นั่นเนาะ
เป็นจะสร้างเขาก็บ่จะเข้าชมแล้ว
<laughs>
บอกตลกเฮฮากันพี่น้อ้ง
กัปตันว่าบ่แล วขายขี้หนาพ่อใหญ่บอยพี่น้อง
ภาษาบ้านๆพี่น้องเอ้ยเราหยอกกัน
ว่าควรตื่นมายามใดก็โด
พ่อใหญ่บอยกับจักกระแสกว่ายังเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย
ครับ จักเว่าหยังมัน
กินมันลังแซ่บ
บาบอยนี่ก็โดกเกเดโอ้ยจะแน่อันพี่น้องที่เข้าใจผิดแล้วเนาะ
ๆกินมันลังแซ่บๆเพราะว่าโด่งมาแหละ จักโด่งอีหยัง
เบากลับให้พรเพิ่นไปเว้าก็โดกเกเดเพราะว่าเพิ่นสิเข้าใจผิดแล้ว ต่างเป็น
นี่ย่างตีนย่างตีนไก่
โอ้ย ลุงแหละ
ลุงแหล่ย่างตีนไก่
FC บอกกันป้าว่าอยู่ซื้อส่งข้าวยาวให้ลุงแหล่ใส่ในเด้อป้าว่าว่า
ซื้อส่งข้าวยาวให้ลุงแหละใส่แหน่
พี่น้องเอ้ยอันลุงแหล่นะเพิ่นสินอนแล้วเพิ่นใส่ขาสั้น กลางเว้นเพิ่นสิขายาวเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้ส่งขาสัน ตอนเข่าที่นอนกางเกงบ่
เป็นส่งข้าวยาวเลย
<laughs> ส่งขายาวเลยตอนนอนนะพี่น้องเลย ส่งขายาวเสือแขนยาว
ฟังดีๆเด้อพี่น้อง ส่งขายาว
เลือดแต่โตแล้ว
<laughs>
เพราะเนาะ
คือในคุณพรเด้เราอะ ส่งขาสั้นนี่ชุมเจ้าใส่นี่ลำลามนี่ล่าวะ
เห็นแต่ตีน
บ่มีค่า
เห็นแต่ตีน
เราชุมเจ้าใส่ส่งคันใส่แนวนี้ส่งขายาวเราคันสั้นๆนั่นล่าวะ
ก็แม่นน่ะ
ขามัน
คือลุงแหล่ใส่น่ะส่งขายาวเนาะ
ส่งขายาว
ขายาวอะเลย
ขายาวขายาวถึงเด้
<laughs> ในคุณพ่อเหรอ
เวลาเพิ่นสินอนเพิ่นมักใส่แบบนี้พี่น้อง เคยเนาะบ่เคยใส่อัน
อ่า
ขายาวกลางคืน
ไปเชื่อแล้วมาหาเจอพืชแล้ว
กินมันน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บไปเลย
เฮาแบบปกติเลย
ทิ้งไผ่พี่น้องเอ้ยมันหนาว
เออ
ส่งขาเงาเสือแขนยาวนอนหนาวๆเนี่ย
โอ้ยไม่ได้เลย
โอ้ยหนาวเลย
ลุงแหล่เฮาคือกันใส่เสื้อแขนยาวนอนใจเฮาอยากขาด
ตุ่มโป่งปวมหัวมิดชิด
ย่ายามเช้าเจ้าดังไผ่ทิ้งอยู่
หาเจอพืชเจอตะอะไรก็เป็นนั่นนะ
เดี๋ยวบ่ดังบัด
นี่บ่
ถ้ากระดังเลยถอยกูกระดาด
เฮ้ย
โอ้ยอยากไปหาดิมันหนักหนาว
ดังพอแดดออกนะเนาะ
ไปนะ
พอดังแหละพี่น้องเอ้ย
ดูดินอยู่บ่นี่
คันยังหนาวอีกนี่
โอ้ยมือได้สิบอยู่
ทั้งพ่อผู้เฒ่าตะกี้
สิได้ส่วนอัน
แจ้งนะเราอยู่
ส่วนปลาเมาไปเอาพื้นแล้วกันเนี่ย
พ่อผู้เฒ่าตะกี้เพิ่นยังดังไผ่เนาะมันค้างแล้วมันไหม้ออกไหม้ออก
โอ้ย กงมะม่วงฮะ
เลือดลมเฮานะเลือดมันจะคือจะกล้ามเนี่ย
เรามีทายอ้าไปบับเลย กงมะม่วงตายนะ ขนาดนั้น
กูเคยหูกัน โอ้ย
บางเอายังกับปะ
ถ้าเฮาบ่บีบคอแมวน่ะมันตายแล้ว
คำว่าเรื่อยขึ้น
อืม แม่นฮะ
ถ้าบ่บีบคอแมวลาดไว้น่ะเซ็ตบ่ได้มาถ่ายแนวนี้ดอก
อืมแม่น ตาย
เนี่ย
บ่ได้ลงหม้อมืออื่นก็แมวไปลงไปเบิ่ง
อืม
สบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้
ตอน บ่าย
หิวข้าวรอบดึกพี่น้อง
อ
ๆเพราะว่ามันมีอยู่บางถังหันเลย
เมนูรอบดึกเด้อพี่น้องเด้อ
ถังตัวนี้บ่มี
ส้มผักค่ะ
ผักส้มบัวนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ
ตันกินไปแล้ว สาว แพงกินเขา
ผักดองผักดองบัวบัวดองเนาะ
เปลี่ยนกันกินระวังแขนเสือเจ้าปะว่า
ก็แม่นได้อัน ได้เอ็นหมูมาเจอเห็นกระถางนะ
เอ็นหมูหนังหมูเนาะ
นางงัว
เออบริจีหนัง บริจีหนังถูกใส่เนาะ
น่ะว่าเอาไว้ให้ลอย
เออไว้ร้อยไปโรงเรียนมื้ออื่นให้ลูก
ไปโรงเรียน
หนังตอนเดียวเนี่ยห่วงอยู่เดียวนี่
เลี้ยงฮะ
<laughs>
อันอีว่าปากก็รับทราบอยู่ในอัน
ดิงเลย
ปากกระจาด
นางกะเฮือ
มันบ่ทันค่อยมันบ่ทันสมเนาะปะว่าเนาะบ่อยากแซ่บ
ความสุขก็อยู่หม่องนี่แหละพี่น้องเอ้ยความสุขน่ะ
มันบ่สูงมันยังว่า ยันจางๆไว้
มันหนาวแฮง
บ่มีเงินบ่มีคำก็พออยู่ได้น้ำต้นนี่แหละ
ของมันหนาวมันเย็นก็แล้ว
อืม
น้ำความหักความสามัคคีนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อยู่ได้น้ำขังกองไผ่พี่น้องมันหนาว
อืม
เป็นกำลังอัน
โอ้ย
อืม
มหาศาลเลย
น่ะ
แสบตาเด้
ปะว่าว่าคือกันรถกับเฮานะ
เป็นต้นทุนมหาศาลเลยนะ
ปะมาว่าแล้วม่วนเฮาว่าเนาะ
เออ
มีความสุขอยู่ข้างกองไฟ
รู้สึกว่าไอ้
จะไปมีความสุขยังอยู่ข้างกองไฟ
แม่นว่าป้าเมาพี่น้องพี่น้องเนาะ
ความสุขเกิดขึ้นอยู่ที่ความรักความสามัคคีกันนะคะ
ใช่ใช่
อืม
มันมีหยังในกองไฟ
มันจะเป็นปึกแผ่น ทีนี้เราก็ไปคิดอีหยังเฮ็ดอีหยังมันก็ได้เบิดได้พี่น้องคันสามัคคีขนาดแพงกันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
กัดมัน
สามัคคีคือพลังเนาะ
ไป
แม่บางคนเพิ่นว่าโอ้ยไปถ่ายบ้านประว่าเลยยันเพิ่นบ่รำคาญบ่
อุ้ยหัวอยู่ผู้เดียวกันชู
ปะว่ารำคาญอยู่
บ่คนหัวกับไผน่ะ
ลุงแหล่เจ้ารำคาญอยู่บ่
โอ้ยก็อยากให้ไปอยู่คู่เศร้าเลย
นานฟังเอาเด้อพี่น้อง
อืม
กินข้าวน้ำกันคู่มื้อ
นานพี่น้องเอ้ย ฟังเอาเด้อ
กระแลม
FC ว่าไปถ่ายเฮือนปะว่าคุมื้อย่าน
เอาจั่งซี้ซะ
กระแลม กระแลมมาได้เนี่ยแซ่บๆแล้วไปสู้ได้
ไอ้ อันนั้นอันลานปูนเฮาก็เทแล้วน่ะเนาะมาซุ่มนุมกันซะ มากินข้าวร่วมกันซะ เนาะ เพราะว่าเออ
อืม
<chuckles>
คอยมีพักจะมีหมูบ่
เออข้อยมีหญ้าอยู่เออ
มันก็แซ่บน้ำกันแล้วเนาะ
เออ
มื้ออื่นเฮาสิเอาผักได้เหรอจะเอาเนื้อได้เหรอ
กันแล้ว พี่น้องเอ้ยมันอันนี้แหละ
เอา
อันนี้แหละเป็นพลังอันสำคัญเนาะ มีเงินมีคำมันก็บ่ได้สุขต่อหักแพงกันได้พี่น้องเอ้ย
มัน 4 นาทีกว่าเลย <chuckles>
ทางป้าเมาเว้าก่อน
เงินคำน่ะมันมาทีหลัง
เออ
เงิน
มันพื้นฐานอยู่พี่ ที่กำลังเนี่ยกำลังเหลือเหือแห้งเลย
อืม อืม
จิตจิตใจพี่นี่ นี่นี่
มักพริกโคตรเผ็ด
นี่
ป๊าดโธ่
นี่อยู่ที่หัวใจนี่
ควันไฟอะนะ
กำลัง
ก่อน
<chuckles>
บอกคนไทย
เอาเนี่ยก็ปิดคลิปพี่น้อง
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ
ป๊า ด
จากนั้นโอ้ยป้าเมาเอ้ยจะเป็น
สบายด
สายตาเป็น
ตาสร้างแล้วจะไปสร้างยังได้ได้เจ้าเต่าๆนะ
ี
<laughs>